สวัสดีครับ ทักทายครับผมวันนี้ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน พากันย่างออกไปเล่นทุ่งนาครับกับน้องออมสุข ผมเป็นตาน้องออมสุขเด้อครับสมุนกับไปน้ำ บรรยากาศ มือฝนตกครับอันนี้เป็น สาของอาเพิ่นทางบนก็เป็นส่วนของผมครับหลังคาสีฟ้า บรรยากาศวิถีอีสานบ้านเฮาครับ โอ้เกือบกระติดเพราะเกือบครับ เกือบ ทางออกไปหน้าครับ <laughs> กับบรรยากาศ ฝนตก ไอ้ป้าออกไปเบิ่งเงิน บักหอย ช่วงนี้บักหอยหลายครับฝนตกน้ำไหล โอ้น้องออมสุข จอมลุยครับ ขอบคุณแม่ ทางโฮมให้ กับ ข้าวหอมขาวผู้โยอย่างนี้
นู่นกองเอเล่อยู่ตรงนู้น
ว้าวเบิ่งบักหอยครับเบิ่งบักหอย
ลงไปเก็บหอยปะ
มาเบิ่งบักหอย
มาลูกมา
เบิ่งบักหอยหลายบ่ครับ
เก็บให้พ่อลูกเอาให้พ่อ
เก็บใส่คูแล้วลูกแล้ว เด็กน้อยมาเก็บใส่กับคูแล้ว
ถอดออกจากกางเกงเกงของเขานั่น ถอดออก
เขาก็พวมเนี่ยครับพวมบอกห่วง กำลังอันนี้ครับ
ไปเถอะ
ก็สิเลือกเอาแตัวหน่วยใหญ่ๆครับหน่วยน้อยบ่เอา เอาแต่หน่วยสีใหญ่ๆแน่
ปล่อยมันโลดลูก บ่ใส่ก็ได้ดอก มามา นั่นพ่อเก็บแล้วเด้นั่น
เด้อเด็กน้อยมาเก็บบักหอยใส่พ่อเด้อ ไม่ใหญ่ก็บางเทื่อก็เอาไปปล่อยหรือว่านี่ครับเป็นบักหอย
ปล่อยถอดถอดโลดเก็บเก็บ
เชอรี่ครับผม อันนี้ เป็นตาน้ำนะครับตาน้ำว้ายเอามาเด็กหน่อยใส่เก็บเอา
โอ้เหยียบเหยียบ
วางลงวางลงเก็บเอาเก็บเอาเร็ว
นะ
เก็บบักหอยครับน้องออมสุขครับมาลงมา วางลงเก็บลงเก็บใส่แล้วเก็บใส่เก็บใส่คุ
ปักของคนบ่นี่โอ้คือนั่งคักแท้ลูก
เก็บใส่แล้วเก็บใส่แล้ว เด็กน้อยลุยน้ำครับเด็กน้อยเล่นน้ำแล้ว มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
หอยน้าบ่ ได้หอยน้าพร้อม
หอยหน้าก็มีอยู่สันครับ เด็กน้อยเล่นน้ำแล้ววันนี้เด็กน้อยเล่นน้ำแล้ว บรรยากาศกันยังครับคือฟ้าคือฝนนี่ก็เก่า <laughs> เด็กน้อย เด็กน้อยถึก <laughs> ขึ้นมาได้
จมเสีย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมียซอยอยู
เดี๋ยวรู้มันก็
่
เนี่ย
<laughs> สมซื่อเด็กน้อยอลีดินทรายดูดเกือบ เอาหอยมาไว้กันเนี่ยเอาหอยมาไว้กันเร็ว ขึ้นมาลูกขึ้นมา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 
จับมีบเขาเอานั่นล่ะได้แล้วไป
เขาพ่วมสิเนี่ยครับเขาพ่วมบอก บรรยากาศ <coughs> ทงไฮทงหน้าครับ วันนี้น้ำก็เศร้าไหลแล้ว น้ำเศร้าไหลแล้วหนูไปนาเขาเลยไปนาเขาเลย น้ำเศร้าไหลแล้วไปนาเขาพุ่น ไปนาเขาแม่ กลับขึ้นไปนาเขา
ไปไปนาเขาไป
ไปเลยยางไปเลยลูกยางไป ไปเล็กน้อยออกมา ท่องโลกภายนอกครับ <laughs> 1 2 3ไปลูกไป ครับ ไปเลยยางไปเลยแลนไปเลยแลนไปเลยเร็วแลนเลย พูดนะแม่ไปอยู่พุ่นแล้วเร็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 ว
เดียว
นะครับนี่ก็เป็น บริเวณคลองอยู่นานะครับ ถือว่ากว้างเพราะว่าตะลิงพังนะครับ พังไปหลายเลยน้ำเขา
ไปดอกก็ไปดอก
น้องอองสุบมาเก็บบักหอยครับวันนี้ บักหอยก็ได้หลายเติบอยู่ ครับ
ได้หอยนานนะ
นี่บักหอยนาครับหน่วยมันจะบ่คือกันกับหอยเชอรี่นะครับเบิ่งปากมัน สิคนละอย่างดิเดี๋ยวเอามาเทียบกันให้เบิ่ง นี่ครับ นากับเชอรี่ที่ต่างกันนะครับ นาหน่วยปากยางใหญ่เลยครับความสมบูรณ์ของมัน ไปเล็กน้อยขึ้นมาลูกเรียนมาขึ้นมาเร็ว
เก็บก่อนเด้อ
ไปเก็บบักหอยนะแม่เก็บบักหอยนะแม่แล้วเป็นบักหอยวะ
นั่นน่ะ
เอาหอยใส่คูเร็ว ใส่เอาหอยใส่คูเร็วเอาหอยไปใส่คูเร็ว ไปจากน้ำไหลครับตาน้ำมันไหล ไหลออกมาจากไฮทึ่งพุ่นละ
เบิดแล้วน้ำมันไหลบ่ถึงมึงแม่เอามา
นี่เดี๋ยวลูกเอาเนี่ยเอานี่เอา เดี๋ยว
มึงแม่เอาหน่วยนี้ให้ หาอยู่หั่นล่ะมันหก โอ้ยบิ๊กเบลอเลย ทางนี้ลูก
เห็นข้างหลังนั่นข้างหลังแมวให้ข้างหลังเห็นบ่นั่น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 ปลาคอยนั่นนั่น เห็นบ่นั่น เอามาไว้ใส่คู่ใส่คู่
มาข้างหลัง
เออข้างหลัง
นี่เลยถึงว่าแตกเนี่ยเอาแม่เหยียบมันเมื่อกี้ ข้างหลัง
เอาไว้ลูกเอาไว้ใส่คู่ไว้เร็ว
อยู่หันก่อนเดี๋ยวไป
ใส่คู่ไว้ลูกใส่คู่ไว้
อยู่หันละบ่ต้องวนมามันหกไอ้ดึงเอา
มันหกหลุดมันหกขึ้นมาทั้งขึ้นมาทั้ง เดี๋ยวพี่ข้างหน้านะแม่พี่แล้ว เห็นบ่ บ่ลงบ่ลงลูกบ่ลง เดี๋ยวเอาหอยนะแม่มาเอาหอยมา
มันสิตก
อ๋อเป็นเหนียวยังมันหนัก มันหนักก็ปล่อยลงตัวปล่อยลงไว้แล้วปล่อยลงไว้ เห็นบ่
พูดอยู่ในคุณแม่ลุงจะเอา
ครับ ขอบคุณ
ไอ้ลูกเอาหน่วยไหนโอ๊ย
ทักทายนะครับ กับให้สั้นของออมสุขเปียกน้ำแล้ว
นั่น
เปียกน้ำแล้ว อันนี้นี่มาเอาบักหอยนี่มาเอาบักหอยนี่เห็นบ่นี่ เห็นบักหอยบ่นี่นั่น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 โอ้โหไปกลับไปหาน้ำลูกเกิน เอาบักหอยก็เนี่ยเห็นบักหอยก็นั่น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 เจ็บเอาเจ็บเอาไปใส่คู่ป่ะนี่ ไปใส่บักหอยอ่ะจับได้บ่ ไปใส่คู่ลงไปใส่คู่ไป ขึ้นเอาไปใส่กับคู่
ยันพอหยิบก่อนเถอะดิ
ไป ไปใส่คู่เด้อ
แม่บ่อุ้มเอาเด้อ
ไปใส่คู่ เอาไปใส่คู่เอาไปใส่คู่ จะพอเอาเกิดขึ้นให้ไป ใส่พ่อขึ้นให้แล้ว เดี๋ยวพ่อขึ้นให้พ่อขึ้นให้ อ่ะใส่เอา
บักกามาแม่ไอ้ไปโยนข้าวโพดเพิ่น
ครับ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปพาน้องออมสุขนะครับมาเก็บหอยนะครับก็ขอบคุณ ทุกการติดตามทุกการเบิ่งแย่งครับเป็นคลิปวิถีอีสานบ้านเฮานะครับกัน นี่ครับเป็นช่อง น้องออมสุขขอบคุณ พี่ปานาอาทุกท่านครับผมสวัสดีครับเจ้าบักหลาทักทายกันลูกทุกครับกันลูกทุกครับกันทุกครับขอบคุณครับ